อยพวกนี้นะครับ จะเป็นตัวอะไรก็ตาม พวกนี้เนี่ยในปัจจุบันนั้นนิยมทำกันในโปรแกรม ทรีดี อย่างเช่น Zbrush หรือ Nomad เราจะต้องจัดการไฟล์ ทรีดี พวกนี้ให้ดีทำ face ให้เรียบร้อย ใน Right CG ก็จะมีคอร์ส Nomad คอร์ส Zbrush แล้วก็มีคอร์ส ทรีดี Printing ด้วยจะได้เตรียมไฟล์ หรือว่าส่งต่อไปให้งานปริ้นเนี่ยก็พยายามวางไว้ตรงกลางด้วยครับ ต้องเช็คดูด้วยนะครับว่า face กลับด้านไหม ขนาดของ face ไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไป เฉลี่ยเท่าๆกันเส้นวิ่งตามกล้ามเนื้อ เส้นวิ่งตาม shape ของโมเดลจะดีที่สุดครับ เหมือนผมเอาเสื้อนี้ดึงมาแล้วไปแปะทับแบบนี้นะครับ มันจะซ้อนกันแปลกๆ เวลาปริ้นแล้วมีปัญหาแน่นอนครับ ถ้าตรงนี้มีรูอยู่เนี่ย เวลาปริ้นออกมา เขาก็จะร่วงหล่น หัก เสีย และหายไปในขั้นตอนการปริ้นโมเดลครับ ถ้าปริ้นระบบไหนก็ไปดูด้วยว่าเขาต้องการไฟล์อะไรบ้างนะครับ